ขออนุญาตนะครับ2 เดือน เปิดพี่ครับ2 เดือนขออนุญาตคืนทุน ตั้งแต่ว่าเปิดร้านมาคืนทุนหรือยัง เดือนแรกคืนทุนไปแล้ว 70% ตั้งเป้า2 เดือน คืนทุนทุกบาท คนเราต้องมีเป้าหมายเนาะ ทำธุรกิจมันก็ต้องมีต้นทุนกำไร ก็เหมือน Finclub นี่แหละ ผมตั้งเป้าไว้ ตอนแรกตั้งเป้าว่า6 เดือน แต่มาดูจาก ความจริงแล้วอ่ะ2 เดือน ตามจริงเดือนเดียวก็อาจจะคืนแล้วนะ แต่ว่าผมต่อเติมเยอะไงผมทำนั่นทำนี่ ทำเสียงทำซับเสียงเพิ่มอีก300,000 กว่าบาท
เงินไม่พอ
เปิดมาได้2 เดือน เข้าเดือนที่2ก็ขออนุญาตนั่นแหละ ขออนุญาตคืนทุน ทุกอย่างมีการลงทุนเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าทำธุรกิจ ข่อยก็ไม่เคยเป็นแต่พี่น้องเขาก็เรียนรู้ออกเป็นธุรกิจแรกที่ไม่ต้องมาร้านก็มีลูกค้ามาตลอด นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ
แหม
วันหนึ่งในวันหนึ่งข่อยขี้ข้าน บอกขี้ข้านแสดงข่อยนอนอยู่เงื่อนข่อยกับ เงินของธนาคารหน่อยพี่น้องอย่าบอกคือเราแค่มาดูให้ความเรียบร้อยเราวางระบบให้มันโอเค เรียนรู้เองหมดเลย ระบบ host นี่คือเราไม่ได้มีพื้นฐานในการทำระบบ host มาก่อนระบบหลังบ้านเนี่ย ยากไหมยากนะเพราะเราทำงานกับผู้ชาย เยอะมาก ผู้ชายทั้งหมดในร้านอ่ะผู้หญิงมีกี่คนผู้หญิงมีแค่น้ำตาลกับแคชเชียร์นอกนั้นเป็นผู้ชายหมดเด็กเสิร์ฟเป็นผู้ชายหมด
มีแต่แม่บ้าน กันหนูเนี่ย
มาไม่ต้องเข้าร้าน จบ ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา ผมไม่ได้เข้าร้านเลยมันก็ไปของมันเอง Finclub มันก็ไหลของมันเอง
บอลไม่มาเงินก็ต้องเยอะล้านก็ต้องเยอะ
จะพูดไอ้นี่ นี่ไงบอก ได้พอได้อยู่ แต่2 เดือนก็ต้องคืนทุนแล้ว นอกนั้นคือกำไรหมดละ เร็วๆนี้จ้ะ ทำธุรกิจเนาะ อย่างนี้ที่ต้องการแบบนี้ พอเรามีสมองเป็นของเราเองอ่ะเราไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขาเราอ่ะ โคตรจะดีบอกเลย แล้วมันโชคดีที่ผมไม่ได้หุ้นส่วนกับใครไงทำคนเดียว100% ถ้าหุ้นส่วนนี่ปวดหัวอยู่